สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ วันนี้เจอกับผมอีกครั้งนะครับนุกนะครับกับรายการ YLG TFEX Daily นะครับวันที่ 2 ตุลานะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของGovernment Shutdown นะครับที่สหรัฐนะครับ นักลงทุนทุกท่านก็คงจะได้ยินข่าวกันแล้วนะครับว่า Government Shutdown คืออะไรนะครับ อันนี้เราจะมาอธิบายแล้วก็ขยายความกันนะครับ สำหรับคน นักลงทุนที่ยังสงสัยกันว่า government shutdown คืออะไรนะครับ เราก็จะ มาอธิบายเพิ่มกันนะครับว่าจริงๆแล้ว government shutdown ครับไม่ได้แปลว่ารัฐบาลนะครับ เงินหมดหรือรัฐบาลถังแตกแต่อย่างใดนะครับ แต่มันคือปัญหาของเรื่องของการร่างงบประมาณรายจ่ายประจำนะครับของ สหรัฐนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับ กระทรวงการคลังครับได้วางกำหนดไว้อยู่แล้วนะครับว่างบประมาณรายจ่ายของสหรัฐนะครับ จะต้องผ่านออกมาเป็นกฎหมายที่ผ่าน การพิจารณาจากสภาล่างนะครับ สภาผู้แทนราษฎร และก็ สภาสูงนะครับ สมาชิกวุฒิสภานะครับ แล้วก็ส่งให้ประธานาธิบดีเซ็นรับรองนะครับ ซึ่งถ้าเราคุยกันถึงซึ่งถ้าเขาคุยกันไม่ลงตัวครับ งบประมาณผ่านไม่ทันเวลานะครับ รัฐบาลก็จะไม่มีสิทธิ์ทางกฎหมายที่จะจ่ายเงินให้หน่วยงานรัฐ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะต้องหยุดทำงานชั่วคราวไป หรือที่เขาเรียกว่าชัตดาวน์นะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับ ก็ทางสภาบนนะครับ ก็ไม่สามารถผ่านร่างงบประมาณรายจ่ายได้ทันเวลานะครับทำให้ ต้อง หยุด ชั่วคราวนะครับ หรือว่าฝั่งรัฐบาลเนี่ยครับต้องหยุดการทำงานชั่วคราวไปกว่า จนกว่าที่จะมีการผ่านร่างได้สำเร็จนะครับ ซึ่งในอดีตที่เคยเกิดขึ้นมานะครับ การ government shutdown นะครับไม่ได้เคยเกิดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ในระยะเวลา 30 ปีที่ผ่านมานะครับ เกิดขึ้นมาแล้วมากกว่า 3 ครั้งนะครับ โดยที่ครั้งที่ ช่วงปี 2018 นะครับ ก็เคยเกิดขึ้นในยุคของคุณทรัมป์นะครับ รอบนั้นนะครับ กินเวลาไป 35 วันนะครับ ที่ถกเถียงกันเรื่องของงบประมาณในการสร้างกำแพงของเม็กซิโกนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ก็จบด้วยการตกลงกันได้ โดยความเสียหายนะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นเยอะนะครับ ถ้าหากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมคอมโพมไมในการตกลงออกหาทางออกร่วมกันนะครับ ก็สามารถที่จะบรรลุ เรื่องของกฎหมายออกไปได้นะครับ ซึ่งผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการที่ government shutdown นะครับ ก็อาจจะทำให้หนึ่งก็คือเรื่องของ การประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับ ก็อาจจะ เลื่อนออกไปนะครับ ซึ่งในครั้งนี้ครับเรื่องตัวเลขของ GDP ตัวเลข Non-Farm นะครับที่จะประกาศในศุกร์นี้นะครับ ก็คาดว่าจะเลื่อนออกไป แล้วก็ยังมีเรื่องของทางที่คุณทรัมป์นะครับที่ จะประกาศปลด พนักงานหรือข้าราชการนะครับ อันนี้ก็อาจจะทำให้เรื่องของ ผลกระทบนะครับ ที่จะ ส่งผลกระทบต่อเรื่องของอัตราการว่างงานในอนาคตนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ในตลาดหุ้นนะครับเขาก็รับรู้กันแล้วนะครับ ก็เราจะไปดูนะครับว่าตลาดหุ้นเมื่อวานนะครับ ก็กลับมาปิดบวกได้นะครับ ก็ทำให้ตลาดนะครับ ไม่ได้คลายเขาเรียกว่าไม่ได้กังวลในปัจจัยนี้เท่าไหร่นะครับ เราจะมาดูกันนะครับ ตัวตลาดหุ้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าตลาดทั่วโลกเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อวานนะครับ ดาวโจนส์ก็ปิดเยอะ นะครับเมื่อวานก็ปิดบวกนะครับ ดาวโจนส์หรือ NASDAQ นะครับ หรือ S&P 500 นะครับ ก็ปิดบวก ส่วนที่เมื่อวานมีเรื่องของ ทองคำนะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อวานทองคำก็ได้ทำราคา all time high ใหม่นะครับ ซึ่งแนวโน้มระยะสั้นเนี่ยทองคำเนี่ยครับได้รับปัจจัยหนุนมาจากการอ่อนค่าของดอลลาร์นะครับ แล้วก็ยังเป็นตัว safe haven ที่นักลงทุนนะครับ เข้ามาถือทองคำถ้าเกิดว่าเกิด ความไม่แน่นอนสูงนะครับ หรือว่า สินทรัพย์ที่ตอนนี้ที่ให้ผลตอบแทนสูงนะครับ หรือว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยทองคำหรือ silver นะครับ ก็เรียกว่าเป็น สินค้าที่ให้ผลตอบแทนได้สูงที่สุดนะครับ เรามาดูแนวโน้มกันนะครับว่า ทองคำกับ silver นะครับทำไมช่วงนี้เป็นสิ่งที่น่าจับตามองจริงนะครับสำหรับในการลงทุน ครับเรามาดูกันนะครับสำหรับราคาทองคำนะครับ เราก็จะเห็นว่าทองคำนะครับยังอยู่ใน upside ตลอดนะครับ มีการปรับฐานลงมาบ้างแต่ภาพใหญ่นะครับ เรายังมองเห็นว่าทองคำนะครับยังมีโอกาส all time high ใหม่ได้ ซึ่ง เป้าตอนนี้เรายังมองกันอยู่ที่ ทองมีโอกาสที่ปลายปีนี้อาจจะไปที่ 4,000 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับ หาก นักลงทุนท่านใดที่ยังไม่มี พอร์ตการลงทุนทองคำหรือยังไม่มีทองคำใน portfolio นะครับผมแนะนำว่า เราควรจะมีแบ่งไว้สัก 10% นะครับเข้ามาลงทุนในทองคำหรือ จะเป็นตัว silver ก็ตามนะครับ เรามองแนวรับทองคำนะครับด้วยราคา gold spot นะครับโซนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าทองคำหลุด 3853 นะครับ อาจจะชะลอแรงซื้อไปบริเวณ 3,815 หรือประมาณ 3,792 นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนซื้อได้นะครับสำหรับนักลงทุนที่ติดตามผมเมื่อวานนะครับ ผมแนะนำการ call ตัว Gold Online Future นะครับ Series Z นะครับโซนแนวรับนะครับ วันนี้เราก็ยังคงมองนะครับว่าหากราคามีการปรับฐานลงไปย่อลงไปที่ราคา 3,873 ถึง 3,845 นะครับโซนนี้ครับยังเป็นคงเป็นโซน ซื้อนะครับ เรามองว่าดูจากการ trend line นะครับกรอบแนวรับแนวต้านนะครับที่มองก็คือ strong low นะครับ ยังมองว่าในชุดนี้นะครับ อาจจะมีการพักฐานได้ระยะสั้น เพราะว่าในกรอบของ internal นะครับด้านในนั้นด้านในกรอบเนี่ยครับมีโอกาสที่ราคาอาจจะพักฐานลงมาได้ แต่ ภาพใหญ่นะครับ เรายังมองว่าเป็น uptrend ที่ค่อนข้างชัดนะครับ และยังไม่หลุด low เดิมเลยนะครับ ยังไม่เสียโครงสร้างของการเป็นขาขึ้นนะครับ โอเค ส่วนแนวโน้มของตัว silver นะครับ เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยตัว silver กับทองคำเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันนะครับสำหรับคนที่คิดว่าราคาทองคำสูงและลงทุนไม่ได้นะครับ หรือว่าคิดว่ามูลค่าสูงขึ้นไปไม่อยากจะลงทุนนะครับ เราอาจจะลองมาดูสินทรัพย์อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวโลหะเงินหรือ silver นะครับ หากเราดูแล้วราคาตัว XAG USD หรือว่าตัว Silver Spot นะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไป all time high ใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้เรามองเป้าไปที่ 80 เหรียญนะครับ ตัว silver ที่เราสามารถตอนนี้ครับ ถ้า นักลงทุนท่านใดที่อยากจะลงทุน silver แล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มลงทุนได้จากซื้อขายจากช่องทางไหนนะครับ ในตลาดTFEXนะครับเราจะมีสินค้าตัว Silver Online Future นะครับให้ลูกค้าได้สามารถลงทุนได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดกราฟให้ดูนะครับว่าราคาตัว Silver Online Future กับราคาตัว Spot นะครับไปในทิศทางเดียวกันนะครับ แต่ราคาของ Silver Online Future นะครับจะเป็นราคา ที่บวกค่า swap rate ไปแล้วนะครับ ซึ่งมันคิดเป็น cost ไปแล้วนะครับ อาจจะสูงกว่าราคา spot นะครับ ครับ เรามาดูแนวโน้มกันครับว่าเราจะลงทุน silver นะครับเราจะเข้าซื้อที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Silver Online Future ตอนนี้ครับเรายังมองแนวรับเป็น 2 แนวนะครับ ในระหว่าง รับสั้นนะครับ เรายังมองว่าถ้าหากราคาลงมาที่ 46.86 นะครับ ตรงนี้นะครับสามารถเป็นโซนซื้อแรกได้นะครับ ส่วนอีกโซนหนึ่งที่เรามองนะครับก็คือ 46.69 หรือ 46.45 ครับ โซนนี้ก็จะเป็นสามารถที่จะ ย่อซื้ออีกไม้หนึ่งได้นะครับสำหรับแนวโน้มนะครับ ยังมองว่าในภายในสิ้นปีนี้หรือว่าอีก 3 เดือนในไตรมาส 4 นะครับ silver ยังมีโอกาสขึ้น all time high ได้จากการอ่อนค่าของดอลลาร์ แล้วก็ยังเป็น safe haven ที่คนจับตาในการลงทุนหรือมีdemand ในการซื้อนะครับ สำหรับคนที่อยากจะสนใจที่จะลงทุน Silver Online Future นะครับ หาก ลงทุนด้วย 1 สัญญาครับ ตอนนี้ใช้หลักประกันเพียงแค่ 10,000 ครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่สนใจลงทุน Silver Online Future นะครับ ตอนนี้ลักษณะของหลักประกันนะครับ สำหรับซีรีส์ Z25 นะครับ วางหลักประกันแค่ 12,255 บาทต่อ 1 สัญญานะครับ ซึ่ง 1 สัญญาเนี่ยครับเทียบเท่ากับ 3,000 นะครับ ก็คือเราเอาราคาเนี่ยครับ ตอนนี้ถ้าเราลองคำนวณดูนะครับ ราคาทั้งราคา silver ตอนนี้คือ 47.30 นะครับ คูณ 30 นะครับ 47 จุด ผมขอพิมพ์ให้ ครับเราจะมาลองคำนวณกันดูครับ ว่า มูลค่าของ silver ที่เราจะลงทุนคิดเป็นมูลค่าเท่าไหร่นะครับ 47 นะครับ คูณด้วย 3,000 ครับ เท่ากับ เรามาเปิดกันคำนวณกันให้ดูกันเลย 47.3 นะครับ มูลค่าที่เราลงทุนนะครับก็คือ 141,900 นะครับ เราวางหลักประกันแค่ 1,000 กับ 200 กว่าบาทนะครับ แปลว่า เรากำลังเกียร์ลิงอยู่ 1,900 นะครับ วางหลักประกัน 1,255 นะครับ เท่ากับมูลค่า เรา ใช้ gearing อยู่ประมาณ 14 เท่าเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า silver ขึ้นไปที่ สมมุตินะครับ silver ขึ้นไปที่ 48 บาท เท่ากับเรากำไรขาดทุนก็คือ 3,000 บาทนะครับ เราวางหลักประกันแค่ 12,255 ถ้าเราได้กำไร 3,000 บาท ด้วย 155 เท่ากับเราได้รับผลตอบแทนคือ 29% เลยนะครับ จากเงินลงทุนแค่ 10,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกสินค้าหนึ่งนะครับที่ นักลงทุนที่สนใจในการลงทุน silver นะครับ สามารถเข้ามาลงทุนได้ ซึ่งตรงส่วนนี้นะครับ ก็เป็น product ที่ ค่าคอมมิชชั่นก็ไม่ได้แพงนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่สนใจกับลงทุนนะครับ YLG Future เรามีให้ลูกค้าลงทุนตัว Silver ด้วยนะครับ ผ่านตลาด TFEX นะครับ หากท่านสมาชิกหรือว่านักลงทุนท่านใดที่มีข้อสงสัยหรืออยากจะมีข้อซักถามในการลงทุน silver นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับใต้ไลน์นี้ได้เลย หรือว่าทิ้งข้อความไว้ยังไงเดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ สำหรับแนวโน้มนะครับ วันนี้ผมขอแถมนิดนึง เราไปดูในตลาด TFEX ว่าจริงๆแล้วจริงๆ TFEX เราก็ยังมีสินค้าอื่นๆที่น่าสนใจอีกนะครับนะขอไปดูวันนี้เซ็ต50นะครับ ดูตลาดหุ้นเมื่อเช้านะครับ เรามองว่า ตลาดเอเชียนะครับจนเปิดมาค่อนข้างสดใสนะครับ เมื่อเช้าเซ็ต50ซีรีส์ Z25 นะครับ ก็บวกขึ้นมาด้วย แท่งเทียนนะครับ ดู เบรกกรอบขึ้นมาจาก downtrend นะครับ แล้วก็กลับขึ้นมา ตัวแนวต้านตอนนี้มองอยู่เซ็ต50 25นะครับ ที่ 833 834 นะครับ หากไม่ผ่านนะครับ มีโอกาสที่อาจจะกลับย่อลงมานะครับ ครับมี ท่านใดอยากจะสอบถามเป็นการ ลงทุนTFEXตัวไหนอีกเพิ่มอีกไหมครับ ถ้ามีก็สามารถทิ้งข้อความไว้ได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ในครั้งหน้าให้ท่านนักลงทุนนะครับ สำหรับสินค้าที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับสำหรับตัว SET50 Future นะครับ ก็ใช้หลักประกันแค่ หมื่นนิดๆเองนะครับ ก็สามารถทำกำไรได้ครับ วันนี้เราจะเห็นว่าเซ็ตบวกมา 10 จุดนะครับ ถ้าเรา call ไปตั้งแต่เมื่อเช้า ก็มีโอกาสที่จะได้กำไร 10 จุดก็จุดละ 200 บาท 2,000 นะครับ วางหลักประกันแค่ 10,000 บาทนะครับ ก็สามารถทำกำไรได้ 20% นะครับ แต่ต้องฝากสินค้าและก็ สินทรัพย์ใน TFEX นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยลงทุนหรือว่ากำลังศึกษาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีทั้งทองคำ silver SET50 แล้วก็ตัว option นะครับ สามารถที่จะติดต่อผ่านเจ้าหน้าที่การตลาดของ YLG Future ได้นะครับ ผมขอฝากโปรโมชั่นของ YLG นะครับที่ ใต้คลิปด้านล่างนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อหรือสอบถามได้นะครับไงวันนี้รายการ YLG TFEX Daily ขอกราบลา นะครับ สวัสดีครับ